กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ภารกิจ รถเครน ห้าสิบตันกับรถเครนสามสิบตัน ทีมงานนะโมเครน จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ ปฏิบัติการกู้รถแบ็คโฮแคทสามสองศูนย์ ทีมงานก.เจริญทรัพย์ ที่ติดลมอยู่ที่ สระน้ำ โรงแป้งมัน บริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์ ที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขยับตัวกันแล้วครับ รถเครน สามสิบตัน เรื่องราวความเป็นมา ที่ผ่านๆมา คลิปนี้ขออนุญาต ไม่ทบทวนครับ ชมปฏิบัติการกันเลย ตอนนี้เครื่องสูบน้ำ สองตัวครับ กำลังเร่งระดมกำลัง ดูดน้ำ ที่กำลังท่วมรถแมคโครอยู่ตอนนี้ หลังจาก ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ มีฝนถล่ม อย่างหนักเลยครับ ทำให้น้ำที่ถูกสูบออกจนแห้งแล้ว กลับมาท่วมกันอีกครั้ง ตอนนี้น้ำท่วมในระดับ ที่พอที่จะ เนี่ยครับ มองเห็นท่อไอเสียเห็นถังน้ำมันเห็นหัวเก๋งอยู่ ก็หนักพอสมควรครับเหตุการณ์นี้ ทีมงานรถเครน เข้ารับเหมา จบที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับงานนี้ครับ แต่ว่าดุเดือดตั้งแต่ทางเข้าแล้วแหละคลิปที่ผ่านมาไปไล่ดูได้ได้เลยครับ เดือดมาก เดือดตั้งแต่ทางเข้า ขยับตัวแล้วครับเครนห้าสิบตัน เราเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับเพราะว่า ก่อน ตอนที่ฝนถล่มนี่เละเป็นโจ๊กเลยครับ เดินไม่ได้เลย ก็เลย ขอปักหลักกันอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้เป็นเกาะกลางน้ำ นี่มีกระท่อม เสี่ยเมก็อยู่ตรงนี้ครับ มาดู มาดูรถ โน่นครับ ดีแล้วไม่รถเสี่ยเมไม่จม ถ้าเป็นรถเสี่ยเมจมนี่โอ้โห ยุ่งเลยเนาะระบบก็เยอะด้วย เนี่ยครับเป็นเกาะกลางน้ำมีสะพานเดินเข้ามา นี่เดินข้ามสะพานมาก็มาอยู่ตรงนี้ ก็จะค่อนข้างที่จะย้อนแสงหน่อย ตอนนี้นะครับทีมงานรถเครนเนี่ย น่าจะมีการ ม้วนสลิงใหม่ครับ เพราะว่าคันสามสิบตันนี่เห็น ม้วน ม้วนหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รู้ภาษาเครนเขาเรียกอะไร เรียกทดสลิงหรือเปล่า เอาภาษาชาวบ้านง่ายๆแล้วกันครับ นี่ครับบรรยากาศ เครื่องสูบน้ำสองตัวก็ ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ระดับน้ำก็ ลดลงแล้ว เพราะว่า ปากปล่องที่มันไหลมาครับ มันเริ่มหยุดแล้วครับ นี่ถ้าฝนเทลงมาอีกน้ำทั้งโรงงานก็มาอยู่ที่นี่แหละครับ อดใจรอครับ คนนั่งดูนี่ใจร้อนมากแล้ว ส่วนตัวผมเองนี่ก็ ใจร้อนแล้วครับเมื่อไหร่จะดึงสักที เมื่อไหร่จะยกสักที แต่ว่า ทุกขั้นตอนครับ ต้องใช้เวลา คนทำกับคนนั่งดูนี่ คนละเรื่องเลยนะครับ เราก็ให้กำลังใจครับ ทีมงาน ทีมงานนะโมเคนนะครับ วันนี้สวมเสื้อกู้ภัยเข้าช่วยเจ้าแคท ทีมงานกอเจริญทรัพย์ ขยับแล้วครับ เครนสามสิบตัน ส่วนฝั่งห้าสิบตันนี่อยู่ในท่าเตรียมแล้วนะครับ อ้าว ยกไม่ขึ้นหรืออย่างไรเอ่ย สลิงนี่น่าจะติดขัดนะครับ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วครับ ผมย่อมาได้นี่แหละ เจ็ดแปดนาทีนี่นะครับ ฝั่งของทีมงาน สูบน้ำจนแห้งแล้วครับ ตอนนี้ก็รอเฉพาะเครน เครนใหญ่ห้าสิบตันนี่ รอนานแล้วครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถเครนครับ มโนเคน นะโมเคนครับขออภัยครับ ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก สลิงน่าจะติด คิดว่าสลิงน่าจะติดแล้วครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้วถ่านจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวพักเพียงเท่านี้ครับ เอาแบบทุกอย่างพร้อมเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วง ที่รถเครนนะครับ ปฏิบัติการเลยแล้วกันครับ พร้อมยกเมื่อไหร่ก็ กลับมาเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ